ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาส่งมอบรถกันนะคะ ส่งมอบรถเป็น HONDA ACCORD ตัวนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราขอสัมภาษณ์ลูกค้านิดนึงนะคะ
อ๋อเป็นยังไงบ้างเหรอคะเขาโอเคนะคะกับบริการโอเคค่ะดีค่ะ
<laughs> ค่ะ ค่ะเรื่องเรื่องจัดไฟแนนซ์นี่เอกสารยุ่งยากไหมคะคุณพี่
ไม่เลยค่ะสองชั่วโมงค่ะสองชั่วโมงผ่านค่ะ
สองชั่วโมงรู้เรื่องใช่ไหมค่ะแล้วก็อันนี้ดูคันนี้มาจากช่องทางไหนคะ
อืม อ๋อรถตลาดค่ะอยู่ตลาดรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะในตลาดรถ
อ๋อเป็นตลาดรถค่ะเป็นตลาดรถ เป็น ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ เป็นเว็บไซต์นะคะ ที่เป็นของตลาดรถนะคะ แล้วทำไมถึงเลือกคันนี้คะคุณพี่
คือที่จริงอะไม่ได้ดูรุ่นอะไรเลยนะคะแต่ว่าถูกใจในส่วนของทะเบียนรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนเล่นทะเบียนป้ายทะเบียนสวย
จ้า อ๋อค่ะค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะดีมากเลยนะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็มี มีรบกวนมีอะไรจะฝากถึงคนที่ตัดสินใจซื้อรถบ้างไหมคะ
คืออยากจะบอกว่าในส่วนรถมือสองนะคะบางคนบอกว่าต้องซื้อมือหนึ่งเท่านั้นใช่ไหมคะแต่บอกว่าอย่าไป anti ในส่วนรถมือสองค่ะคุณภาพไม่ได้ร้ายแรงนะคะ
เออ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณพี่มากนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการส่งมอบรถ HONDA ACCORD ตัวนี้นะคะอ่าส่งมอบรถ HONDA ACCORD สองจุดสี่ อี แอล นะคะ ตัวนี้จะเป็นปี สองพันเก้า เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจบริการดีๆแบบนี้นะคะ ของเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้นอกสถานที่นะคะ พร้อมทั้งส่งมอบรถให้ลูกค้าถึงบ้านเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อกันมาตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ แปด สอง ห้า แปด เจ็ด นะคะ หรือว่าสะดวกอยากคุยกับเซลล์ท่านอื่นนะคะ เบอร์ก็จะอยู่ด้านนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจติดต่อกันเข้ามาเยอะๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ